หวัดดีค่ะหวัดดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนะคะเด้อมาพบพ้อกันอีกแล้วค่ะกับแซ่บสไตล์ยายดวงจ้า หลายมื้อบ่ได้ลงคลิปกับข้าวพี่น้องจ้าเพราะว่ากับข้าวมันขาดตู้ก็เลยเอ่อคลิปที่แล้วลงคลิปไปซื้อกับข้าวก็มารอบนี้ก็เป็นมีแนวกินเฮ็ดสู่พี่สู่น้องกินคือเก่าจ้าพี่น้องจ้าก็หลายมื้อเนาะบ่ได้ลงคลิปเฮ็ดกับข้าวค่ะอ่าละมื้อนี้มาฮอดรอบกับข้าวของเฮาแล้วมื้อนี้ยายดวงก็มีตำปลาหมึกดาวค่ะมาตอนพี่ตอนน้องคือเก่าก็คือยังว่าล่ะค่ะพี่น้องคะช่วงนี้ช่วงยายดวง holiday ก็คือเอ่อมีบางคลิปบางตอนที่ไปเที่ยวหรือไปพักผ่อนเล็กๆน้อยๆก็สิอัดถ่ายคลิปมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งคือเก่าค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่หลักๆก็จะเป็นคลิปกินคือเก่าล่ะพี่น้องจ้าเนาะเอาล่ะบ่ว่าหลายใหญ่ห่างจ้ะมาลุยกันเลยจ้ะแล้วเบิ่งน้ำปลาหมึกโอ้ยพี่น้องใส่น้ำบักขามปลาร้านัวๆครับอืมปาปริกากับปลาหมึกดาวพี่น้องผักบ่หลายจ้ะสร้างมันอืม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 แซ่บหลายพี่น้อง <coughs> อืมน้ำก็สดแซ่บแซ่บสะใจอืม <coughs> ช่วงนี้อากาศอยู่ฟินแลนด์กำลังดีพี่น้อง อืม กินกับปาปริก้า ถือกันคักพี่น้อง อืม อืม เริ่มเผ็ดแล้ว อืม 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 บ่มีคำสิว่าพี่น้อง อืม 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 กัดแขวอยู่ปวดๆอยู่ อืม อืม แซ่บ เข็ดแขวนำ กัดแขวอยู่กวดๆอยู่มันนั่นลวกโดนปลาหมึกมันเลยหยาบ อืม ผ่านไปแล้วสามอาทิตย์ พักผ่อนได้ดวง เหลืออาทิตย์หน้าอาทิตย์หนึ่ง เหลืออาทิตย์หน้าอาทิตย์สุดท้ายในการพักผ่อน อุ้ยขออภัยพี่น้อง อืม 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 เบิดแล้วพี่น้อง เรียบร้อยแล้วค่ะตำปลาหมึกดาวแซ่บๆอิ่มแล้วเด้อพี่น้องเด้ออิ่มไป <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะคอยติดตามว่ายายดวงเส้นยังสู่กินจ้ะ วันนี้ขอไปก่อนนะจ๊ะเด้อสวัสดีค่ะ